ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Automotive Pro Pedia แหล่งรวมข้อมูลของคนรักรถ และเทคโนโลยีวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ในยุคนี้และอาจเรียกได้ว่าเป็นยานพาหนะจากอนาคตเลยทีเดียวนั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Tesla Cybertruck รถกระบะไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแนวคิดของรถกระบะทั่วไป แต่ยังสร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับวงการ ยานยนต์ทั่วโลกการออกแบบของมันดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟแต่บอกเลยว่ามันคือของจริง และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Tesla ได้อัปเกรด ให้ล้ำสมัย และทรงพลังยิ่งกว่าเดิม สิ่งแรกที่สะดุดตาแน่นอนคือรูปลักษณ์สุดล้ำของมันตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าไร้สนิมชนิดพิเศษ สามสิบเอ็ด โค อาร์ โอ แอล แอล อี ดี Stainless Steel ที่มีความแข็งแรงระดับเกือบกันกระสุนได้ดีไซน์เหลี่ยมคม และล้ำอนาคตยังคงเอกลักษณ์แบบไซเบอร์พังก์ที่ไม่เหมือนใครนอกจากนี้กระจก ยังได้รับการอัปเกรด เป็น Tesla Armor Glass รุ่นใหม่ที่แข็งแรงและทนทานมากกว่าเดิมรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังถูกปรับให้มีความโค้งมน และมีหลักอากาศพลศาสตร์ดีขึ้น แต่ยังคงรูปลักษณ์สุดเฉียบที่ทุกคนจดจำได้ มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่สุดของ Tesla รุ่นนี้ Cybertruck ปี สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยว มอเตอร์คู่ และมอเตอร์ สาม ตัวโดยรุ่นท็อป ที ไอ มอเตอร์สามารถเร่งจาก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กม ชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง สองจุดเก้า วินาทีเร็วกว่ารถสปอร์ตหลายรุ่นเสียอีก กำลังแรงม้ารวมกว่า แปดร้อย แรงม้า และวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูง และอายุการใช้งานยาวนาน ในด้านการลุยทางวิบาก Cybertruck ก็ไม่แพ้ใคร เพราะมีระบบช่วงล่างถุงลมแบบปรับระดับอัตโนมัติ Adaptive Air Suspension ที่สามารถยกตัวรถสูงสุดถึง สิบหก นิ้ว เพื่อรับมือทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางเขาทางโคลน หรือถนนเรียบก็สามารถปรับสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยม และยังมีพละกำลังลากจูงได้มากถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ ซึ่งถือว่าเหนือกว่ารถกระบะส่วนใหญ่ในตลาด ภายในห้องโดยสารนั้นเรียบหรูและล้ำยุคสุดๆ มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบแปด จุด ห้า นิ้วระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ที่ทำงานได้รวดเร็วขึ้นพวงมาลัยทรงยานอวกาศได้รับการปรับให้จับถนัดมือเบาะนั่งทำจากวัสดุรักโลก และมีหลังคากระจกพาโนรามาที่ทำให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งนอกจากนี้ยังมีระบบเก็บของอัจฉริยะพร้อมฝาปิดท้ายกระบะที่สามารถใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานได้ ด้านความปลอดภัยเทสลาจัดเต็มเหมือนเดิม Cybertruck สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติ Full Self Driving ระบบ Autopilot รุ่นใหม่ และเซ็นเซอร์ เอ ไอ รอบคัน เพื่อช่วยป้องกันอุบัติเหตุอีก ทั้งยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ทำให้รถของคุณฉลาดขึ้น เรื่อยๆ แม้เวลาผ่านไป โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Tesla Cybertruck ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะไฟฟ้า แต่มันคือการปฏิวัติแห่งวงการยานยนต์ ที่รวมความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำอนาคต และพลังงานสะอาด